ครับสวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับตะลุยทุ่งกับลุงอัด กับ คู่หูมหัศจรรย์สารเพิ่มประสิทธิภาพ World Plant แล้วก็ World Plant ไคโตซานของบริษัท World Class Innovation วันนี้นะครับวันที่ สิบหก กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสิบสาม นี่ครับมาอีกแล้วครับสวนลำไยสวนลำไยที่นี้ เป็น พื้นที่ไหน เป็นของใคร แล้วเกี่ยวอะไรกับคู่หูมหัศจรรย์ของบริษัทเรา เรามาสอบถามกับท่านผู้นี้เลยครับเจ้าของตัวจริงเสียงจริงครับสวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับอ่าคุณแม่แนะนำตัวนิดนึงครับคุณแม่ชื่อ
แม่ชื่อสุดใจจ้ะ
คุณแม่สุดสุดใจ
สุดใจ
นามสกุล
เข็มวง
เขมวงอ่าคุณแม่เป็นเจ้าของสวนลำไยแห่งนี้
จ้ะ
คุณแม่มีทั้งหมดกี่ไร่กี่ต้นยังไงครับลำไย
ประมาณแปดร้อยต้นที่หกสิบไร่
ประมาณแปดร้อยต้นคุณแม่รู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์นี้เมื่อไหร่อย่างไร
จำพศไม่ได้ลูก
จำพศไม่ได้เอากี่ปีที่แล้ว
แต่ จะรู้สึกว่าใช้มาห้าปีแล้วค่ะ
ใช้มามาสี่ห้าปีแล้ว
จ้ะ
ไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะใช้มาประมาณสี่ห้าปีแล้วใช้ทีแรกจำได้ไหมว่า
จ้ะจ้ะ สี่ห้า
ใช้ยังไงหรือรู้จักได้ยังไงแบบไหนจำได้ไหม
<laughs> จำคนมาแนะนำไม่ได้จ้ะ
จำคนมาแนะนำไม่ได้แหละ <laughs> จำคนมาแนะนำไม่ได้ว่าเขามาใครเป็นคนมาแนะนำแต่
<laughs> จำไม่ได้ ไม่รู้
ครั้งแรกที่ได้เจอปุ๊บ แม่ ลองใช้เลยไหม
ลองจ้ะ
ลองเลย
ลองเลย
เขามาแนะนำให้แม่ก็ลองใช้เลย
จ้ะจ้ะ
ใช้เยอะไหมใช้กับกี่ไร่กี่ต้นหรือใช้ไปกี่ชุดยังไง
ห้าหรือหกชุดอะจ้ะ
ห้าหรือหกชุด
ที่เขาให้ไว้จ้ะ
แล้วแม่ใช้กับทดลองใช้ลำไยไปกี่ต้นครั้งนั้นตอนนั้น
ประมาณร้อยห้าสิบต้นแปลงเช่า
ลองใช้
จ้ะลองใช้
ลองใช้กับลำไยไปร้อยห้าสิบต้นเป็นแปลงเช่า
จ้ะ
อ๋อแล้วฉีดพ่นไปแล้วปั้งหลังจากครั้งแรกที่ฉีดพ่นไปเนี่ย แม่รู้สึกว่าไอ้มันดีขึ้นหรือมันไม่ดีแบบไหนยังไงเมื่อไหร่ประมาณ
ประมาณมันดีประมาณห้าสี่เดือนห้าเดือนเริ่มขึ้นมาลูกมันเสมอแล้วลูกมันใหญ่ตอนที่เมืองคาท่าก็ใช้
เออ
ใช้มาตลอด
แล้วไอ้แปลงเช่านั้นร้อยห้าสิบต้นที่ทดลองเช่าได้ได้ไปขนาดไหนจำได้ไหม
ได้ไปยี่สิบตันยี่สิบตันจ้ะ
ยี่สิบตัน พอลองไอ้แปลงนั้นใช้ได้ดีปุ๊บก็เลย
ก็เลยเจ้าของกำลังใช้มาเรื่อยๆเป็นตัวเองจ้ะ
มาลองใช้ที่แปลงของตัวเองแล้ว เออ ใช้ไอ้ตัวนี้ไปจากแปดร้อยต้นเนี่ย ถึงแสนไหม
ถึงแสนไหม
ถึงแสนบาทไหม
ถึงจ้ะถึงจ้ะถึง
ถึงนะ ไอ้แปลงแรกที่ใช้เลยนะเออตัวแปลงของเราเนี่ยแปลงของเราเนี่ยแปดร้อยต้นถึงประมาณประมาณประมาณแสนกว่า
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะ
อ่ะประมาณแสนกว่าปุ๊บแต่ ผลผลิตจากเจ็ดสิบตันเป็น
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบตัน
จ้ะ
ปีนู้นปีนู้นตันละกี่บาทมั้งเมื่อสักสี่ปีที่แล้ว
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
จ้ะ
ไม่ใช่ตันนะกิโลละสี่สิบ
เหลือสี่สิบ
กิโลละสี่สิบหนึ่งตันสี่หมื่น ได้ผลผลิตเพิ่มจากเจ็ดสิบเป็นร้อยยี่สิบกว่าเอากลมๆครับห้าสิบตันพอที่เพิ่มมา หลักล้านแน่อ่า ใช้นี่ไปประมาณแสนกว่าบาทเพิ่มขึ้นมา เพราะอย่างอื่นเห็นแม่บอกว่าคือปุ๋ยทางดินหรือสิ่งต่างๆแม่ยังใช้ปกติเหมือนเดิมเลย
ใช้ปกติเหมือนเดิม
อ่าปุ๋ยทางดินใส่เหมือนเดิม
จ้า
อ่ายาฆ่าแมลงอะไรที่เป็นเราใช้เพื่อป้องกันเหมือนเดิม
จ้า
แต่เพิ่มค่าใช้จ่ายไอ้ตัวคู่นี้มาแต่มันไม่ใช่เป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายแล้วสิใช่ไหมเพราะผลผลิตที่ได้กลับมาปั้ง
จ้า
จากเจ็ดสิบปีแรกเป็นร้อยยี่สิบปีที่สองอ่ะ
ปีที่ปีที่ปีที่สามปีที่สามปีที่แล้วได้ ร้อยเจ็ดสิบตัน
ปีที่แล้วอ่ะปีที่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาปีที่แล้ว
จ้ะ
ร้อยเจ็ดสิบตัน
จ้ะ
คงไม่ต้องบอกหรอกเนอะแม่ใช้มา สามสี่ ปีเนี่ยว่าแม่ถูกใจคู่นี้มากน้อยขนาดไหน
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
อืม แม่เห็นว่าหนึ่งการใช้มันมีอะไรดีบ้างลำไยแม่เป็นยังไงบ้างแม่ลองเล่าที่ที่ใช้มาตลอดสี่ปี
ลูกเสมอกันจ้ะแล้วผิวเหลืองขึ้น
ลูกเสมอกัน ผิวเหลืองขึ้น
ลูกโตด้วย
ลูกโตด้วยไซส์ไซส์ดี
จ้ะดีจ้ะ
อ่า
ใช้ดี
แล้วเป็นไงใบเบยต้นต้นเป็นยังไงบ้างแม่
ก็สวยเขียวใบก็เขียวงาม
ใบก็เขียวเนี่ยนะอย่างที่เห็นใช่ไหม
จ้ะ จ้ะจ้ะ
แล้วเนี่ยจริงๆแบบเนี่ยดูครับหลักฐานมันฟ้องครับว่าลูกมันเสมอจริงๆแต่ละพวงแต่ละพวงมันไอ้ไอ้ที่เขาร้องกันว่าอะไรเอ่อมีขีดตามั่งมีลามั่งแม่เป็นไงมั่งของแม่เยอะไหม
<laughs> ขี้ตามันไม่ค่อยมีนะ
ขี้ตามันก็ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีถ้าตอนก่อนมันมีเยอะ
อ่าแต่ก่อนมีเยอะมากแต่เดี๋ยวนี้มันคือแทบแทบไม่มีเลยแต่มีมีแต่เล็กน้อย
เราไม่เคยใช้อ่ะ จ้ะ มีนิดน้อย
แล้วโรคแล้วแม่โรคที่เคยเป็นเคยเจอโรครานู่นรานี่หรืออะไรหรือศัตรูพืชอื่นๆแม่เห็นมันกวนแบบอย่างนี้ยังไงไหม
ลามันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่จ้ะ
ราไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ไม่ค่อยมี
คือโรคเนี่ยไม่ค่อยมีละ
จ้ะ
ขี้ตรงขี้ตาก็หายไป
จ้ะจ้ะขี้ตาก็หา
ใช่ไหมแม่แม่แต่งเยอะไหมเนี่ยต้นที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยตอนเนี้ยแม่แต่งเยอะไหมแต่งลูกไหม
ก็ แต่ง ก็ ไม่เท่าไหร่อ่ะช่อเล็กๆออกเฉย
เอาแต่ช่อเล็กๆออกเฉยๆไม่ค่อยได้แต่งมากถามจริงแม่ ใช้มาเนี่ยตลอดสี่ สามสี่ปีเนี่ยแม่รู้สึก happy ไหมกับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้
จ้ะ happy จ้ะ
happy มาก
จ้ะ happy มาก
happy มาก คือถึงแม้จะจ่ายเพิ่มปีละ
ก็
เป็นแสน
มันก็คุ้ม
มันก็คุ้มนะไม่ไม่คุ้มได้ไงนะไม่คุ้มได้ไงอะ <laughs> เนาะสี่สิบห้าสิบตันนะโอ้โหปีปีนึงแต่ไม่รู้ว่าปีนี้จะยังไงเพราะว่าปีนี้ยังไม่ได้เก็บจะเก็บอีกไหมล่ะแม่
<laughs> จ้ะ ประมาณยี่สิบขึ้นไปจ้ะ
ยี่สิบขึ้นไป
จ้ะจ้ะ
เห็นแม่บอกว่าแปลงของแม่เนี่ย เขาเขาเหมาเรียบร้อยหมดแล้วเหรอ
จ้ะหมดเลย
เหมาตั้งแต่ตอนเป็นใบ
เป็นใบจ้ะ
เหมาตั้งแต่ตอนเป็นใบโลละกี่บาทตอนนั้น
สามสิบสามจ้ะ
สามสิบสาม สามสิบสามปีสำหรับปีนี้ก็ไม่ขี้เหร่หรอกแล้วเขา
<laughs>
กล้าเหมาตอนเป็นใบเนี่ยแสดงว่าเขาต้องเห็นต้นแม่เนี่ย
จ้ะ
ไม่ธรรมดาใช่ไหม
จ้ะจ้ะจ้ะ
ใช่ไหม
ต้นมันงาม
ต้นมันงามแล้วแม่หลังจากเก็บทุกปีที่ผ่านมาหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตไป ต้นของแม่โทรมมากโทรมน้อยยังไงแบบไหนไหม
ไม่ไม่โซมเพราะเดี๋ยวก็ฉีดยาอันเนี้ยฉีดยาตัวนี้แล้วจ้ะ
อ้าวใช้คู่หูต่อเลย
จ้ะ
คือคือหลังจากเก็บผลผลิตไปเนี่ยเห็นแล้วว่ามันไม่ได้โทรมอะไรมากมายเหมือนแต่ก่อนใช่ไหม
แต่งกิ่ง จ้ะ จ้ะไม่โทรม
แต่แม่ก็บำรุงต่อเนื่องเลย
จ้ะ
เมื่อไหร่เก็บแม่
ประมาณยี่สิบกว่าจ้ะ
ยี่สิบกว่าวันนี้วันที่สิบหก ยี่สิบกว่าอีกประมาณสักสักประมาณสักเสียห้าวันสี่ห้าวันมาเก็บโหผมว่าน่าถ้าไปอีกสักห้าอาทิตย์หนึ่งหรือเจ็ดวันนี่ไซส์ไม่ธรรมดาแน่ครับนี่ผิวเขายัง
สี่ห้าวัน
ยังยังไปได้อีกเยอะแยะเลยนะแม่เนาะ
จ้ะ
ใช่ไหม
จ้ะ
เนี่ยห้าวันอาทิตย์หนึ่งนี่โอ้โหน่าสนใจครับแปลงนี้เพราะว่าผิวเขายังยังไปได้อีกแล้วอีกประมาณห้าวันถึงเจ็ดวันเนี่ยก่อนที่แม่จะเก็บอยากรู้จริงๆว่าแม่ได้ไซส์อะไรบ้างโอ้โหเดี๋ยวต้องมาตามเก็บภาพของแม่แม่ครับอยากให้แม่ฝากหน่อยฝากกับคนที่ ไม่เคยสัมผัสกับคู่หูมันจะหรือเห็นแล้วไม่อยากจะเชื่อไม่อยากจะแม่ฝากให้นิดนึงว่าแม่ใช้แล้วเป็นยังไงแบบไหน
อ่าลองลองลองใช้กันนะเพื่อนๆใช้ใช้แล้วจะรู้สึกว่ามันดีมาก
นะ
มันเพิ่มขึ้นและลูกสวยและลูกเหลืองด้วย
อืม
ใช้มาประมาณสี่ห้าปีแล้วจ้ะ
อ่า คุณแม่ยืนยันตรงนี้ว่าใช้มาตลอด สี่ห้า ปี ถ้าของไม่ดีถ้าของไม่เข้าท่าคงไม่คงไม่จะจมปักใช้อยู่อย่างนี้เลยสี่ห้าปีแล้วแม่เปิดตูดหนีไปหมดแล้วนะนี่คือนี่คือเสียงจริงของเกษตรกรครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งเชื่อผมยังไม่ต้องเชื่อครับไอ้ลุงอัดคนเนี้ยยังไม่ต้องเชื่อแม่ครับตอนนี้
คงก็ก็คงไม่ใช้ จ้ะ จ้ะจ้ะ
ต้องให้ต้นไม้ได้ สัมผัสกับคู่หูมหัศจรรย์นี้ก่อนแล้วต้นไม้ก็จะเป็นคนบอกเองครับว่าไอ้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยมันทำให้เกิดสิ่งนี้ได้จริงหรือเปล่าให้ต้นไม้เป็นคนตอบให้ต้นไม้เป็นคนบอก แต่นี่คือหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงของเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์นี้ต่อเนื่องมาประมาณ สี่ห้าปี
แม่บอกสวนหนึ่งที่อยู่ติดๆกันเขาก็เอาไปใช้จ้ะ
อ๋อแม่ได้บอกสวนข้างๆกันอ๋อเขาเอาไปลองใช้แล้ว
เขา จ้ะ จ้ะ เขาไปลองใช้ใช้สองปีนี้แล้วจ้ะ
ใช้ปีที่สองแล้วแล้วเป็นเป็นไงของเขาเป็นไงแม่
จ้ะ ของเขาลูกมันไม่เสมอกันพอเขาใช้ไปแล้วเขาก็ลูกโต
อ๋อแต่ก่อนคือลูกไม่เสมอกันแต่พอใช้แล้วก็โอเคก็คือลูกโตขึ้นดีขึ้น
จ้ะ จ้ะ อ่าดีขึ้นบอกเขาติดใจปีนี้ปีที่สองเขาเอาไปอีก
อ๋อ อ๋อ นี่อ๋อนะครับนะฮะนี่นี่ก็คือพอใช้ดีแล้วก็บอกต่อคนนึงบอกต่อให้ก็ก็มีรายได้เข้าเล็กน้อยอ่าแต่สู้ลำไยไม่ได้แน่ๆห้าสิบตันปีหนึ่งห้าสิบตันปีนี้ไม่รู้อีกเท่าไหร่ประมาณก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวต้องดูตอนเก็บ
จ้ะ จ้ะ ตอนดูตอนเก็บจ้ะ
ต้องเก็บเพราะว่ามันลูกต้องใหญ่ขึ้นอีกอะนะครับเดี๋ยวแม่จะฉีดอีกไหมเนี่ย
ยังยัง ฉีดจ้ะ
แม่เดี๋ยวแม่ฉีดพ่นอีกครั้งหนึ่ง
พอดีครั้ง
ฉีดพ่นคู่หูมาจากนี้อีกครั้งหนึ่งก่อนเก็บไม่ต้องกลัวว่าเก็บแล้วจะเป็นอันตรายเป็นเคมีเพราะเป็นชีวภาพ
จ้ะ
เป็นชีวภาพครับคนทานสามารถเด็ดทานได้เลยนี่จากต้นเลยนะเพราะไม่ไม่ได้อยู่ในช่วงที่ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับสวนของแม่นี้อยู่ริมถนนครับนี่เป็นอันนี้เป็นเส้นไหนแม่เส้นไหน
เส้น เส้นชายแดนจ้ะ
เส้นชายแดนนะจากทับไซวิ่งมา
จ้ะ
วิ่งมาอะไร
ผ่านผ่านเอไปถึงประกาศจ้ะ
อาจะไปแดนประกาศมาแวะชมได้นะครับของแม่บ้านหลังสีฟ้าฟ้าริมถนนใหญ่ๆนะครับมาขอดูได้แม่สุดใจเข็มวงไร่นี้สวนนี้ใช้จริงใช้ต่อเนื่องมาตลอด สี่ห้า ปีนี้นะครับมาดูผลผลิตได้นะอีกถ้าใครผ่านอยู่แถวละแวก
จ้ะ
โป่งน้ำร้อนนี้นะครับรู้จักแม่สุดใจมาดูวันเก็บเลยก็ได้ครับอีกไม่กี่วันมาถามแม่เลยแล้วมาดูผลผลิตว่าแม่ได้กี่ตันแน่ๆปีนี้จะเพิ่มจากปีที่แล้วอีกเท่าไหร่ ใช้เท่าเดิมใช่ไหม
จ้ะเท่าเดิมจ้ะ
ใช้เท่าเดิมทุกปีแต่ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอ่า ดีใจแม่ happy <laughs> ครับวันนี้ขอบคุณคุณแม่มากอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จ้ะ อืม
ก็ต้องฝากครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เกษตรกรหลายคนยังไม่กล้ายังไม่กล้าใช้กลัวที่จะถูกหลอกขายกลัวที่จะถูกหลอกเหมือนอันอื่นๆนะครับ ยังไม่ต้องเชื่อผมยังไม่ต้องเชื่อแม่ครับ ให้สัมผัสให้ต้นไม้ทั้งสัมผัสซะก่อนแล้วจะได้รู้ว่าไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะครับสารเพิ่มประสิทธิภาพ World Plant กับ World Plant ไคโตซานไอ้คู่นี้ทำไมเขาถึงเรียกว่าคู่หูมหัศจรรย์ นะอย่าลืมครับ ใช้ใช้จริงแล้วเห็นจริงๆแล้วได้ผลจริงๆ เกษตรกรทั่วไทยครับคู่หูมหัศจรรย์ครับ ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
เข้าไปเลย
ช่วยปลดหนี้
อ่าจ้ะ
สวัสดีครับ
จ้าดีจ้ะ